ไม่มี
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 พอจะจำชื่องานการกุศลในครั้งนี้ได้
อุ้ยมันหลายงานเนาะ
โอ้หลายงานเอาสามงานสุดท้ายนี่แล้วกันนะ
ภาษาไทยอะไร
ชื่องานภาษาไทยวันภาษาไทยแห่งชาติฮะชื่อคอนเสิร์ตภาษาสวรรค์
กับที่จัดกับวัดพระบาทน้ำพุอะค่ะมีการเปิดรับบริจาคไหมคะสำหรับคอนเสิร์ตฟรีไม่มีใช่ไหม
เขารับบริจาคเราไม่รู้เรื่อง
รับบริจาคให้วัดเงี้ย
อันนี้ไม่ทราบอันนี้ไม่ทราบครับอันนี้
เราไม่รู้เรื่องเนี่ยเราไม่รู้เรื่อง
ผมเนี่ยอยู่บนเวทีนะฮะข้างล่างเวทีเนี่ยก็คือข้างหน้างานเนี่ย
อืม
เราไม่เกี่ยว
ไม่ทราบแล้วผมเองเนี่ยยังไม่เคยเจอหลวงพ่อเลยนะณวันนั้นน่ะ
อ่า
แต่ว่า ผมเนี่ยไปวัดพระบาทน้ำพุเนี่ย ผมไม่เคยไปที่วัดเลยไปแต่ที่ไร่
อืม
แล้วไปเล่นครั้งเดียวคือวันที่5 ธันวาเมื่อปี 2566 ครับ
3 งานเนี่ยครับที่เราไปมา
ฮะ
เอาตรงๆว่าเราได้แตะเงินบริจาคบ้างไหมฮะ
เฮ้ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกันเลย
โอ้ไม่เกี่ยวเลยฮะโอ้ไม่เกี่ยวเลยครับ
ไม่เกี่ยวเลย
ห่าง กันเลยเพราะว่าอย่างที่บอกอ่ะเขาก็จะมีทุนมาให้เพราะคำว่าทุนเนี่ยนะคือคนกลางเขาบอกโอเคพี่งานเนี่ยจัดมาเท่าไหร่ซึ่งเดี๋ยวเขาจะมาเนี่ยนะฮะ เขาก็จะถามว่าโอเคจัดเท่าไหร่ทุกปีเนี่ยประมาณ 400,000 กว่าบาท
พูดง่ายๆเราถูกว่าจ้างในการคอนเสิร์ตดีกว่า
แน่นอน ใช่
ประมาณนี้
400,000 กว่าบาทเนี่ยไม่เยอะนะหนู
ครับ
ที่ผ่านมาที่เรารับงานมาเนี่ยครับจัดคอนเสิร์ตต่างๆมากับร่วมกับทางวัดเนี่ยพอจะจำคร่าวๆได้ไหมครับว่าประมาณกี่ครั้งแล้วกี่ปีแล้วฮะ
มาปีละครั้งได้ไหม
ร่วมกับทางวัดนี่ผมเดี๋ยวนะ หลายครั้งนะน่าจะ6มากกว่า7
อืม
ครั้งนะผมจำได้เนาะ
มากกว่า
แล้วก็ที่ชัดๆเจนๆเนี่ยก็จะล่าสุดเนี่ยเราจัดให้กับ วันภาษาไทยแห่งชาติ ชื่อเพลงชื่องานภาษาสวรรค์ แล้วเพลงภาษาสวรรค์เนี่ยเราเป็นคนแต่งให้แล้วก็เพลงนี้ก็ได้รางวัลด้วย
อ่า
นะฮะก็จริงๆแล้วก็คือจัดที่หอประชุมจุฬา
ก็คือ7 ครั้งที่ผ่านมาเราก็มีส่วน
ไม่ใช่7 ครั้งอุ้ยขอโทษนะไม่ใช่7 ครั้งผมเท่าที่ผมจำได้เพราะว่าตรงนี้เนี่ยก็ไม่
ประมาณ
เพราะเลยรู้ไหมเพราะว่าเวลาเราจัดคอนเสิร์ตเนี่ยมันไม่ได้จัดเฉพาะหลวงวัดพระบาทน้ำพุ
มันหลายแห่ง
เราจัดมาหากินของเราเองด้วยนะ
แสดงว่าที่ผ่านมาส่วนต่างนี่เราก็มีทำบุญให้กับทางวัดด้วยถูกต้องไหมฮะ
ส่วนต่างนี่ไม่ส่วนต่างที่ผมกะเอาไว้เลยนั่นเลยก็คือ 100,000 บาท
100,000 บาท
อ๋อตั้งไว้
ตั้งไว้เลยเพราะว่าอะไรเวลาเราไม่รู้จะขายบัตรเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดเราขายแบบได้น้อย ค่าใช้จ่ายเรามากกว่าเราก็พักเนื้อเหมือนกันนะ
ในยังส่วนของแม่ยังส่วนของแม่แมวบ้างครับวันนี้คือกังวลในส่วนไหนถึงได้มาแบบแสดงความเห็น
ค่ะ คือมันเป็นจากที่เรามองคนที่ให้สัมภาษณ์
ไม่ได้กังวล
ครับ
เรามีความรู้สึกว่าคุณดูถูกพวกเรานักร้องนักดนตรีเกินไปนะคะเหมือนใส่ว่าพวกเราไปได้อะไรต่ออะไรก็เลยบอกต่อยว่าเฮ้ยพี่อยากมา
อืม
วินัยด้วยวินัยก็บอกเฮ้ยพี่จะมาบอกมาเพราะว่า เราบอกให้คุณฟังเนี่ยถ้าคุณจะจ้างเราทำงานเนี่ยงบเท่านั้นน่ะคือสิ่งที่เราจัดมันไม่มีมากแล้วต่อยก็ไม่ได้ไปหลวงพ่อให้ผมอันนี้อันนั้นคนอื่นทำไม่ใช่พวกเราเราไม่รู้ว่าใครทำหรือเมื่อทำเสร็จงานแล้วเนี่ยหลวงพ่อจะไปอธิบายให้ใครฟังว่าเอ้ยผมมาช่วยพิงค์แพนเตอร์เราก็ไม่รู้ได้
ไม่ทราบ
เราไม่รู้เรารับแต่จำนวนเงินอันนั้นเท่านั้นที่มาจ่ายให้ลูกน้อง เท่านั้นเอง